ต้องระวังบางคนไปตีความว่าโอ๊ยทำมาตั้งสิบชิ้นยี่สิบชิ้นแล้วมันน่าจะเป็นดีเด่น ไม่ใช่ ในมาตรฐานสกอไม่ใช่นะ จำนวนมากๆไม่ได้หมายถึงจะทำให้ดีเด่นขึ้น แม้จะผลงานไม่ดีมากก็ตาม มีมากหลายๆชิ้นไม่ใช่ว่าเป็นดีเด่น และจากประสบการณ์ของผม การที่ขอเพื่อเพื่อผ่านผลงานแบบดีเด่นเนี่ย ยาก ถ้าให้ผมแนะนำนะอย่าทำเลย โอกาสไปนอนร้องไห้ที่บ้านเยอะ <laughs> เข้าวิธีปกติดีกว่าแม้จะเกิดขอสอต้องเขียนตำราก็เขียนตำราเถอะ ปัญหาคือว่าอีกหน่อยจะมีตำราล้นประเทศ เพราะทุกคนจะต้องเขียนหมด แล้วตำราก็จะห่วยเต็มไปหมด ถามว่ามีคนที่ส่งตำราที่พิมพ์สิบเล่ม โดยบริษัทเขาเรียกอะไรนะ Copy Book หรืออะไรเนี่ยมีบริษัทรับจ้างอยู่แถวรามคำแหง มีไหม มี ได้ไหมได้ก็มี ถามว่าทำไมถึงได้ก็มีก็เพราะว่าบางบางศาสตร์เนี่ยมีคนอ่านอยู่สามคนทั้งประเทศ อย่างปรัชญาอย่างเงี้ยคุณจะอ่านหาใครอ่านมีคนไม่อ่านไม่กี่คนเราก็พิมพ์ไปร้อยเล่มก็เหลือแปดสิบแปดเล่ม ก็ต้องใช้วิธีนั้นซึ่งทางศาสตร์เขาก็ยอมรับนะฮะอย่างนั้นศาสตร์เขาก็ยอมรับแต่อย่างสายวิศวะผมคิดว่าเราพิมพ์แปดเล่มมันคงไม่ผ่านหรอกยังไงก็ไม่ผ่าน ข้อสังเกตของปัญหาที่เราพูดถึงปัญหาของการเสนอผลงานตำราหรือหนังสือ การเขียนขาด หรือไม่ถูกต้องตามรูปแบบ ขาดรูปแบบหรือไม่ถูกต้องตามรูปแบบของตำราไม่มีดัชนีสื่อค้นไม่มี index ข้างหลัง อันนี้สำคัญนะครับ index นี่สำคัญ ไม่ขออนุญาตอ้างอิงการใช้รูปแบบจากผู้ผู้เขียนต้นแบบไม่มีชื่อแหล่งพิมพ์ไม่มีสำนักพิมพ์ อันนี้ทางแพทย์ทางสัตวแพทย์ strict มากเลย ว่าถ้ามีพวกอย่างนี้เขาไม่ให้ผ่านเลยนะ reference ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเขาไม่เชื่อว่าการทำงานของคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะได้ เป็นอย่างนั้นเพราะถ้ามีอย่างที่เราคุยกันว่าไข่ห้ามกินแล้วมีท่านหนึ่งบอกไข่กินได้อะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้น reference พวกนั้นก็ต้องกลับไป trace ดูว่ามันใช่อย่างนั้นไม่ใช่ถ้าเกิดว่า reference เราให้ไปแล้วเขา trace กลับไปไม่ได้ก็ถือว่า ไม่ใช่การ reference ที่ดี ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราจะเขียนหนังสือหรือเขียนตำราเนี่ย ไปเปิดหนังสือเล่มดีๆสักเล่มหนึ่ง แล้วดูวิธีการเขียนเขาเป็นยังไงรูปแบบเป็นยังไงแล้วพยายามลอกเขาจะง่ายที่สุด ข้อสองมีความขัดแย้งใน concept ในหนังสือตำราเล่มเดียวกันเนื้อหาเรียบเรียงจากตำราต่างประเทศเป็นส่วนมากหรือแปลมาเกือบทั้งหมด ไม่ได้แสดงความสามารถในทางวิชาการอ้างอิงทฤษฎีเก่าๆขาดความทันสมัย อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งใช้ตำราแลบเมื่อปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์มาขอเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ข้อสามขาดการวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลอย่างชัดเจนในศาสตร์ของมัน บางคนก็เขียนไปเรื่อยๆนะ ลอกของฝรั่งมั่งอะไรบ้างเขียนไปเรื่อยๆเป็นไม่รู้ไม่รู้จะจับประเด็นอะไรไม่ได้เนี่ย แต่ที่ผมประสบการณ์ที่อ่านดูของ ของทางวิศวะเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา เพราะเราถูกสอนให้คิดเป็นระบบทำอะไรเป็นระบบจะมีขั้นตอนจะค่อนข้างที่จะชัดเจนไม่เหมือนทางด้าน ทางสังคม ผมเคยจับพลัดจับผลูไปเป็น reader ให้กับ ไม่ใช่ reader ไปเป็นผู้ประสานงานเป็นประธานการประชุมให้กับคนขอทางด้านพละศึกษา พวกแกเขียนอะไรก็ไม่รู้ แล้วบางคนเนี่ยไปเขียนตำราเรื่องของการจัดค่ายลูกเสือ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่รู้กันมาตั้งไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วองค์ความรู้มันไม่มี อย่างนี้ก็ลำบากนะ แล้วบางคนเขียนตำราพละศึกษาพูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาพูดถึงเรื่องอนาโตมี ไปพูดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อ บอกว่าส่งเข้าไปแล้วมี reader ที่เป็นคณะแพทย์ เล่นตายเลยเพราะว่า มันไม่ลึกเหมือนกับที่คณะแพทย์เขาอ่าน เพราะฉะนั้นเราจะเขียนอะไรกรุณาขอความกรุณาให้เขียนให้มันอยู่ในสิ่งที่เรารู้จริงอย่าไปเขียนในสิ่งที่เรารู้ไม่จริง ที่พูดมาอย่างนี้ฟังดูมันก็แง่ๆนะกับบ้านทุบดินแต่มันเกิดขึ้นจริงถึงมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่ ข้อสี่ไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ตัวเองสอดแทรกที่พูดไปแล้วนะครับว่าต้องใส่อะไรของเราเข้าไปด้วยไม่งั้นแล้วเขาจะพิจารณาไม่ให้ ผิดพลาดทางภาษาสะกดการันถ้อยคำไม่เป็นระเบียบอ้างอิงมีน้อยเก่าไม่ทันสมัยเห็นไหมครับว่าเราสิ่งที่เราคิดว่าไอ้ผิดพลาดทางภาษาไม่ใช่ปัญหาแต่คนที่เขาอ่านในทางมาตรฐานสอบออกเขาไม่คิดอย่างนั้น กำลังบอกว่านี่คือกติกาที่เขาใช้กันอยู่เพราะฉะนั้นพยายามที่จะทำให้มันได้ตรงกติกาก็แล้วกัน ข้อหกปริมาณงานแต่ละบทสั้นและอ้วนเกินไปจนไม่สื่อความหมาย ควรจะอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ หน้าไม่ใช่บทนึงมีเพียงแค่ห้าหน้าอย่างนี้ก็ถือว่าเรียงการหนังสือที่ใช้ไม่ได้ ขาดจริยธรรมลอกผลงานคนอื่น อันนี้ตายลูกเดียวเลยนะครับข้อเจ็ดเนี่ยสำคัญมาก ถูกลงโทษทางวินัยได้ ง่ายๆข้อแปดด้อยในจริยธรรมรูปตาราง ไม่อ้างถึงหรือว่าไม่ขออนุญาต ข้อเก้าเนื้อหาไม่ครอบคลุมเกี่ยวกับการอธิบายว่ามีประโยชน์อย่างไรบางบทผู้อ่านนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ในรายละเอียด คือต้องมีสาระต้องมีประโยชน์ในการใช้งานนะครับมันจะเขียนไปเรื่อยๆมันก็คงจะไม่ได้อะไร ข้อสิบอธิบายไม่ชัดเจน ข้อสิบเอ็ด terminology หายไป ข้อสิบสองไม่สอดคล้องในการเขียนเนื้อหาอะไรก่อนหลังก็เป็นเรื่องของ ปัญหาที่เขา reader เขาอ่านกันแล้วเจอกันเป็นเรื่องทั่วๆไป ข้อสิบสามเนื้อหาแสดงเรื่องอื่นเอ่อเป็นเรื่องอื่นมากกว่าและสั้นไปในทาง เชิญครับ
ขออนุญาตถามนะคะพอดีว่ามีคำถามเกี่ยวกับ
กดไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ มีความไม่หนูเข้าใจไม่ชัดเจนนะคะเกี่ยวกับ definition หรือการแยกให้ ออกมาจากตำราและหนังสือค่ะคือตอนนี้วางแผนจะเขียนก็ไม่รู้ว่าควรจะเขียนเป็นตำราหรือหนังสือดีจากความเข้าใจที่ฟังอาจารย์มาเนี่ยนะคะก็เข้าใจว่าหนังสือเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยสามารถที่จะ แลดูละเอียดลึกซึ้งมากกว่าตำราก็ได้หรือในบางกรณีก็คืออาจจะน้อยกว่าก็ได้ซึ่งถ้าในกรณีที่น้อยกว่าเนี่ยปริมาณที่ส่งก็จะควรที่จะต้องเยอะเพื่อให้เทียบเท่ากับการส่งตำราหนึ่งเล่มหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ ผมยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมแล้วกัน สมมติว่า คนหนึ่งเขียนเรื่อง แลบในการวิเคราะห์ แล้วแลบในการวิเคราะห์นั้นมันใช้เป็นในหลายสาขาในในกลุ่ม มันก็จะเป็นหนังสือไม่ใช่ตำราเพราะการอ้างอิงแลบนั้นมันใช้ในหลายในหลายคอร์ส แต่ถามว่าความลึกซึ้งของการเขียนแลบนั้นมันไม่ลึกซึ้งเท่ากับตำราที่เราพูดถึงเรื่องของ ergonomic เรื่องของ hydrodynamic อะไรก็ตามแต่แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้อย่างนี้ก็ได้นะฮะ ได้ นี่ครับชัดนะ
คือก่อนหน้าที่หนึ่งจะมาฟังเนี่ยหนึ่งเข้าใจแค่ว่าตำราคือใช้ประกอบการสอนวิชาหนึ่งวิชาแล้วก็เย็บแม็กเฉยๆแต่หมายถึงความชัดเจนก็ตามที่อาจารย์อธิบายนะคะแต่หนังสือก็คือเป็นการส่งตีพิมพ์ ที่โรงพิมพ์
ถ้าของเรานะ ผมพูดคนอื่นก่อนแล้วกันคือบางทีเราไปฟังเราไปฟังคนข้างนอกมาทีเราอาจจะเขวอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย มีคนได้สอเพียงแต่ไปถ่ายรูปตึกอาคารต่างๆแล้วมารวมเล่มแล้วก็ใส่บ่วงด้วยซ้ำไปนะก็ถือว่าเป็นหนังสือได้ เพราะว่าในศาสตร์ของเขาถือว่าใช่ แต่ศาสตร์ของเราคงไม่ใช่ ถามว่าต้องพิมพ์ขนาดเป็นเข้าโรงพิมพ์เป็นเย็บเล่มอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าก็เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเขาพิมพ์ห้าเล่มก็มีบริษัทก๊อปปี้นะ แต่ของเราเนี่ยผมคิดว่าทำอย่างนั้นคงไม่ได้เพราะว่าเรามีคนอ่านเยอะกว่าอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือสรุปก็คือว่าต้องต้อง ต้องพิมพ์เป็นเล่มอ่ะแต่จะเข้าโรงพิมพ์หรือเปล่านี่มันแล้วแต่คนนะฮะ คือถ้าเราพิมพ์ไปร้อยเล่มอาจจะไม่ต้องเข้าโรงพิมพ์ใหญ่ๆก็ได้แต่ที่บริษัทที่ทำทำเป็นเล่มเยอะแยะเลย เป็นครับ เป็นครับ
เรื่องของการอ้างอิงอะค่ะอาจารย์คือ คือได้ทราบมาไม่ทราบว่าจริงเท็จยังไง คือถ้าเราจะเขียนหนังเขียนตำราเนี่ยนะคะ ถ้าเราเอ่อไปเอารูปที่มาจาก paper เนี่ยเราไม่ต้องขออนุญาตเขาแต่ว่าลง reference ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเอารูปมาจากหนังสือ เอารูปมาจากตำราเล่มอื่นเนี่ยค่ะจะต้องขออนุญาตเจ้าตัวเพื่อขอลิขสิทธิ์ ใช่ไหมคะอาจารย์
ถ้าเป็น reference เนี่ยไม่ต้องขอนะครับ เพราะมันเป็นคล้ายๆเป็นเป็น open open license ที่ใครก็เอาไปใช้
Reference นี่คือ paper ใช่ไหม
reference paper ว่าเขาเอามาจาก journal เล่มอะไรเขา journal เขาก็ได้ได้ ได้หน้าได้อะไรไปแล้วก็ขาย journal ได้ต่อ เป็นหนังสือเนี่ยเนื่องจากเราดึงกราฟดึง table หรือดึงอะไรจากเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาขายของไม่ได้ เราก็ต้องขออนุญาตเขา สมัยแรกๆที่ผมเขียนหนังสือตำรามาสองสามเล่มเนี่ยผมก็ไม่เคยขอนะอาจจะ reference แต่ไม่เคยขอแต่สุดท้ายเนี่ยผมทำเรื่องไปขอ แล้วก็ผมไม่เคยมีปัญหาที่เขาจะไม่ให้นะ คือเพียงแต่ใช้เวลาหน่อยเท่านั้นเองแล้วเขาก็ให้บางคนถึงแม้กระทั่งบอกว่าเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วขอให้เขาสักสองสามเล่มก็แล้วกันผมบอกเอาไปทำไมเป็นภาษาไทยเอาไปก็อ่านไม่ออกบอกไม่เป็นไรเขาอยากได้ก็ส่งไปให้เขา ดังนั้นในเรื่องของของนอมของของของความคิดสมัยใหม่ก็